หลักการการวัดผลและประเมินผลนะสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ นะครับ โดยเราอาจจะพิจารณาถึงหลักการการวัดผลและประเมินผลสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้นะโดยอาจจำแนกเป็น ประการที่หนึ่งก็คือคุณลักษณะของเครื่องมือ นะครับว่าตัวสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมการเรียนรู้นั้นมีความตรงนะความตรงนะหรือ validity นะครับในแง่ของความตรงตามวัตถุประสงค์ของการวัดการวัดหรือไม่ นะครับในประการที่หนึ่งนะครับประการถัดมาก็คือวัดในเรื่องของความตรงตามเนื้อหา นะครับดูว่า สื่อได้นำเสนอเนื้อหาสาระนะได้ตรงตามนะที่ผู้เรียนได้เรียนรู้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะประการถัดมาก็คือคำนึงถึงความตรงตามเกณฑ์นะครับนะที่ผู้สอนได้กำหนดขึ้นในใน เนื้อหาสาระหรือกิจกรรมต่างๆนะผ่านสื่อดิจิทัลนวัตกรรมนั้นว่าสามารถทำให้ผู้เรียนได้มีความรู้ความสามารถตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือไม่อย่างไรนะ และประการสุดท้ายก็คือคำนึงถึงความตรงตามภาวะสันนิษฐานนะครับอันนี้ก็จะดูว่าผู้เรียนสามารถที่จะ ประยุกต์นะครับนะหรือเอาไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆนะครับในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง นะครับ ประการถัดมานะคุณลักษณะของเครื่องมือ ทางด้านดิจิทัลและนวัตกรรมที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของความเชื่อมั่น นะครับหรือ reliability นะครับซึ่งเป็นตัวชี้วัดถึงคุณภาพของเครื่องมือในการวัดนะซึ่งเป็นสิ่งเดียวกันกับความคงเส้นคงวานะของผลที่ได้จากการวัดนะไม่ว่าจะเป็นการทำการวัดนะเมื่อใดก็ตามก็จะได้ผลนะนะคงเส้นคงวาในระดับเดิมนะครับ ประการถัดมาคือการนำไปใช้ นะหรือ practicality นะครับเป็นการพิจารณาว่านะครับสื่อดิจิทัลนวัตกรรมเหล่านั้นนะครับมีคุณภาพนะของเครื่องมือโดยจะต้องพิจารณาให้สอดคล้องกับทรัพยากรและเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด นะครับก็คือดูในแง่ของการเอาไปใช้ให้เกิดความคุ้มค่านะครับนะกับสถานการณ์ต่างๆเป็นต้นนะครับ ความสำคัญของการวัดผลและประเมินผลสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ เราอาจจะพิจารณาถึงความสำคัญของการวัดผลและประเมินผลสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้โดยจำแนกเป็นประเด็นต่างๆได้แก่ประเด็นที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ โดยพิจารณาถึง การจัดการรู้เพื่อจัดตำแหน่งนะครับหรือเพื่อคัดเลือกหรือเพื่อแยกประเภท จากนั้นจึงไปสู่การเพื่อวินิจฉัย นะครับเช่นการ วัดผลประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนนะหรือเพื่อปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนหรือการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ ถัดมาเป็นการนะวัดผลประเมินผลเพื่อตรวจสอบและปรับปรุงเพื่อการพัฒนาให้ดีขึ้น นะครับ ประการถัดมาก็คือเพื่อเป็นการเปรียบเทียบ นะว่า จะมีนะรูปแบบของสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมการเรียนรู้นะที่ แตกต่างหรือดีกว่าเดิมอย่างไรนะครับและก็ประการสุดท้ายก็คือเพื่อเป็นการตัดสินนะครับนะเพื่อเป็นการดูว่าจากการนะวัดประเมินผลนะสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้แล้วเราสามารถนำไปสู่การตัดสินใจในการเลือกนะใช้นะสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้เหล่านั้นให้เกิดความเหมาะสมในทางปฏิบัตินะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลนะในการเรียนรู้ของผู้เรียนนะต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับ ประการที่สองก็คือด้านการแนะแนวนะเราวัดผลและประเมินผลสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้นะเพื่อแนะแนวแนวทางนะให้กับ ผู้เรียนนะครับในการที่จะนะไปเรียนรู้หรือต่อยอดหรือสร้างสรรค์องค์ความรู้ต่างๆนะให้สอดคล้องกับบริบทนะหรือสถานการณ์อื่นๆต่อไปได้นะครับ ประการที่สามก็คือทางด้านการบริหาร นะเราวัดผลประเมินผลสื่อดิจิทัลนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้เพื่อนำไปสู่การกำหนดเป็นแนวนโยบายนะหรือแนวทางนะเพื่อ กระตุ้นหรือส่งเสริมให้เกิดการนะประยุกต์หรือใช้นะพวกสื่อดิจิทัลนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้นะให้นะมีประสิทธิภาพนะในทางปฏิบัติมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ประการที่สี่ก็คือด้านการวิจัยนะครับเราวัดผลประเมินผลสื่อดิจิทัลนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้นะเพื่อที่จะศึกษา นะหรือต่อยอด นะหรือแก้ปัญหานะข้อจำกัดอุปสรรคหรือ pain point ต่างๆนะในการประยุกต์ใช้สื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ในสถานการณ์หรือในบริบทต่างๆให้เกิดความเหมาะสม นะโดยเน้นกระบวนการศึกษาวิจัยนะ ประโยชน์ของการวัดผลและประเมินผลสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ เราอาจพิจารณาถึงประโยชน์ของการวัดผลและประเมินผลในแง่ของสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้นะครับที่ เป็นประโยชน์นะในแง่ต่างๆดังนี้นะครับประการที่หนึ่งก็คือเป็นประโยชน์ต่อผู้สอน แน่นอนครับว่า เรา นะวัดผลและประเมินผลสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนเพื่อที่จะ บอกได้ว่าผู้สอนนั้นนะครับได้นำเอาสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมมาใช้นะครับให้เกิดนะครับ เป็นประโยชน์ต่อ การจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสมมากน้อยหรือไม่เพียงใด นะครับนะประการนี้จะทำให้ผู้สอนนั้นได้สามารถเลือก และใช้นะครับสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ได้เกิดความเหมาะสม นะครับกับผู้เรียน นะครับประการถัดมานะครับประการที่สองคือเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน นะแน่นอนครับเราต้องนะครับนะมองว่าการวัดผลและประเมินผลสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้นะครับที่จะนะครับ ส่งเสริมหรือสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้นะตามเป้าหมายหรือตามเป้าประสงค์ที่เรากำหนดไว้ นะครับนะและก็สามารถที่จะ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้สามารถนะนำเอาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ย ไปใช้ในสถานการณ์ นะนะในชีวิตประจำวันก็ดีหรือในสถานการณ์อื่นๆนะได้ต่อไป นะครับ ประการที่สามก็คือเป็นประโยชน์ต่อการแนะแนวนะครับนะเราสามารถที่จะชี้แนะแนวทางในการนะนะประยุกต์นะครับหรือใช้พวกสื่อนวัตกรรมนะเพื่อการเรียนรู้นะที่เหมาะสมในแต่ละบริบทในแต่ละสถานการณ์นะที่สามารถที่จะประยุกต์ได้ต่อไปนะประการที่สี่คือเป็นประโยชน์ต่อการบริหารนะเราก็จะรู้ว่านะนะผู้บริหารหรือผู้กำหนดแนวทางแนวนโยบายนั้น จะสามารถที่จะนะ กระตุ้นหรือสนับสนุนให้กับนะผู้ที่เกี่ยวข้องนะได้นะประยุกต์ใช้สื่อดิจิทัลนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้นะนะให้เป็นนะรูปธรรมนะอย่างต่อเนื่องนะต่อไปได้นะครับ ประการที่ห้าก็คือเป็นประโยชน์ต่อการวิจัย แน่นอนครับว่าเรานะวัดผลและประเมินผลสื่อดิจิทัลนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้นะเพื่อให้รู้ว่า เราจะ มีแง่มุมในการศึกษาค้นคว้าวิจัยนะนะเพื่อมาแก้ปัญหาหรือลดอุปสรรคหรือข้อจำกัดนะหรือ pain point ต่างๆ นะครับในการจัดการเรียนการสอนในการศึกษานะครับนะเพื่อทำให้นะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลนะยิ่งขึ้นต่อไปได้ นะครับประการที่หกก็คือเป็นประโยชน์ต่อผู้ปกครองนะหรือชุมชนหรือสังคมที่เกี่ยวข้องนะครับเห็นได้ว่าประการนี้นะครับเรามองในแง่ของนะครับการที่ผู้เรียนสามารถเอาไปประยุกต์ในสถานการณ์หรือในชีวิตประจำวันได้นะครับเราไม่ได้เพียงแค่สอนให้ผู้เรียนได้รู้แค่เนื้อหาสาระในห้องเรียนนะครับแต่เราต้องมองว่าสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้สามารถส่งเสริมส่วนให้ผู้เรียนนะครับต่อยอดหรือเชื่อมโยงนะครับองค์ความรู้จากห้องเรียนนั้นไปสู่สถานการณ์จริงหรือใน ชีวิตประจำวันจริงต่อไปได้ อย่างเหมาะสม